แต่ยังไงผมชอบตรงนี้ก็เลยให้พี่เขาตัดให้
กัดคอดิกัดคอดิ
กอดคอหน่อยกอดคอหน่อยครับ
ฝากถึงฝากถึงอะไรฝากถึงผม
อันนี้เพื่อนผม
ฝาก
ว่าไป
ฝากถึงจิโก้หน่อย
ฝากถึง ฝากถึงวัดม่วงหน่อย บอกว่าตัวตัวเนี่ย ผมสู้ ผมไม่สู้ ผมชอบหกหนึ่งผมชอบหกคนไหนลองพูดดิ
ตัวตัวผมไม่สู้แต่ผมชอบหกคน
อืมยอด
อ่าฝากฝากพูดหน่อยให้คุณคุณพูดหน่อยฝาก
อ่าพูดหน่อย
เดี๋ยววัดบ้วงหน่อย
ให้เด็กว่าม่วง ตัวตัวกูไม่สู้ แต่กูชอบหกลุมหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สู้กูชอบหมาหมู่กูหมาหายีน่าเว้ย
ว้าวขออีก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 หนึ่งประโยค
ขออีกขออีก
ฝากถึงหน่อยดิจิโก้ที่ว่าจะมาฝากเลย
ฝากที่ฝากถึงที่มาหน่อย
ไงสดจริงเปล่าสัตว์
เออ เฮ้ย
สดจริงเปล่า
มึงสดจริงเปล่า
หรือว่าอยู่แค่ปากเข่ง
หรือมึงอยู่แค่ปากเข่ง
เออข้างล่างเน่าหมด
ลากเน่าหมด
เออ
ไปไปเดี๋ยวไม่สบาย
ไปไปหายากินก่อนไปลูกไป